สบายดีพี่น้องเบิดสุขคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ยบังเอิญมาเจอไอ้นี่แหละ เอื้อยเพิ่นมาทางใดบุเนาะบังเอิญมาอุ๊บอีลุงพุ่งผัวแท้
ทางใกล้บ้านทางใดเฮือนเจ้า
มาตรงนาพลอยพูดมาตรงคอย
เอาโดยสบายดี
เจ้าสบายดี
เฮ้ยพี่น้องเลย
สบายดีเด้อ
โดยโดย
ขาดเนาะ
โดย
ไปห่มพุ่นนะ
เป็นนักคุณนักของโฮมก็ได้
มายืนตากแดดพุ่นติ
ไปทางใด
ไป
มันอย่าง
ทางไหนเขา
นี่
เอา
เห็นว่าก็มายืนตากแดดอยู่เยอะ
เจออีกแล้วพี่น้อง
เราก็
สู้ชีวิตเลยเนาะเอ้ย
โดยเมื่อได้บ่มีกับมันแขกก็บ่ได้ไปอยู่นั่นไป
นี่นะเขาโอ้เพื่อนเขานี่ได้เลย
บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
อะไร
แต่ห่มงัวผู้บ่
อยู่ใส่ว่าบัดห่มได้
ไปบนนี้ก็ได้มันหอมกว่ามันไม่ใช่ก็ได้
ทางเฮือนเขาเขาเจ้าได้ค่ะ ทางเขาเฮือนเขาเจ้าได้
ทางเขาเฮือนเพิ่นบ่นะเพิ่นบ่ว่าหยังบ่
คือว่าที่บนงัวยืน
เจ้าไปนี่คู่มือบ่นี่นะ
แล้วคือมือ
คันบ่ไปก็บ่มีกิน
โดย
หมอน้อยๆนี่ลูกบ่
ลูกชาย
เออลูกชาย
แล้วลูกสาวอีกผู้หนึ่ง
ลูกชาย
สู้ชีวิตอีหลี
งานเป็นอยู่ในพ้นตกมันก็ไม่ได้ไปมันเด็กหลักไป
ชีวิตลาวเนาะผู้หญิง
มาแต่ไสก็เจ้านะ
มาแต่เก็บผักกะเพราไปขาย
โอ
เก็บผักกะเพ้ราไปขาย
เก็บผักกะเพราไปขาย
โดย
ปลูกเองบ่
พอได้ซื้อ บ่และมันอยู่ป่ามันอยู่ในนั่นได้นำปลาปลาก็ไป
เราก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้
สู้ชีวิตเนาะ
โดย ฮ้อน
นี่นั่งนี่ได้อยู่แล้ววะ
แน่อยู่
ผู้และผู้ไปผู้บอลกัน
นี่
ผู้กองชายผู้
เอาคนละวันหนึ่งห่มแน่บัดนี้เอานี่เราเป็นยังนี่
อันนี้แหละ
นี่
เดี๋ยวหันแหละนางหันแหละ
นี่
มาได้ไหมฮัมเข้ามาได้ไหม
มาไปห้ามเขามาพี่ว่าห้ามเขามา
ย่าน
เดี๋ยวนายงัวสิตามเดี๋ยวได้
ย่าน
สิย่านยังเขามาพี่
ลูกข่อยย่านในลูกข่อยฮะ
ไปอยู่น้ำแม่ไหม เฮ้ย
ย่านลูกข่อยย่าน
ย่านยังอ่ะนะ
ย่านเจ้า
ย่านเพิ่น
ย่านเจ้า
เข้ามาโป้งในพี่ลูก
เอาวงในไหม
นั่งลงเอื้อยนั่งลงได้บ่
ได้
เก็บมีแต่ใบกะเพราน่ะบ่ไปขายนะ
มันแหละมันบ่มีแนวเก็บขายเรื่อยๆนะแต่เก่าก็มีบักหอยมีกระปูมีปูมีปลากับขายเล็กน้อย
อันได้นั่งมองหยานะก็ได้
เราไปขายเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
ไปกูมือมือได้มีก็ได้ขาย
เอานั่งลงที่จะยืน
แล้วมันอ่านมันยาก
ซื้อจังได้เกาะเจ้าน่ะ
ซื้อหน่อย
ลูกสาว
หน่อย
หน่อย
หน่อยหน่อย
หน่อย
โดย
เอื้อยน้อย
อ๋อเอื้อยหน่อย
บ้านดงนครเอง
มาดมนาคอย
ทางใดน้อบ้านดงนาคอย
เอาออกไปนี่ก็มีป้ายเขาขึ้นทางนั้นก็ขึ้นแล้วก็
โอ้
แต่ว่าเจ้าหลัดมื้อนี้ไก่บ่หลัดมื้อนี้
ก็บ่ไกลมันบ่แดดก็เขาห่มน้ำยางลัดเป็นน้ำสิไปทางใดนะมาทำทางเพิ่นก็มาขอสัมภาษณ์
สู้ชีวิตขนาดเนาะ
มานั่งน้ำแม่พี่ฮัม
จักเพิ่น มาได้ไสแล้วเฮาแล้วมาแต่ขายผักกะเพราเฮา
มานั่งน้ำแม่จ้ะพี่
โดยแข้วเจ้าเป็นหยังน่ะเอ้ยหน่อย
มันบ่มีมันบางทีมันก็ออก
เขียวแมงบ่เขียวแมง
มันแม่งมันก็ออกบางทีมันอยู่ซื่อมันก็หักออก
โดย
แล้วเฮาเป็นแบบนี้แล้วมันพยาธิมันติดตัว
เฮ้ยเอิ้นลูกจะมานั่งน้ำก็ได้
มาได้ไหมลูกบ่กล้า
มาเดี๋ยว บ่าวสิให้เงินกินขนมแล้ว
ญาติ
จะมีลูกจักคนเดือนหน่อย
สอง
สองคน
สองคน
ผู้
ถามเลยบ่
คอยถามเลย
หญิงกับผู้ชาย <laughs> ผู้หญิงกับ
สิแล้วครับ
<laughs> คอยถามแต่ย่างมาพู้น
ผู้ชาย
สัมภาษณ์หลายคนเนาะบาดจอยผู้หนึ่งถามผู้หนึ่งถามอีกมันเป็นเรื่องปกติได้บางทีเราบ่ได้ยินได้ซะ
แม่ สี่คนอยู่เฮือนเนาะ
โดย
อ๋อ
อยู่นำกันสี่คน ลูกผัวก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เรือนเฮ็ดเบิ่งเรือนเบิ่งชาน
เอาผัวก็มีบ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่นำกันกับผัวนั่นแหละหาซอยกันบางเทื่อก็เขาก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวขาย
โอ้ ผัวไปหาหยังเฮ็ดหยังผัวน่ะ
บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็เกี่ยวหญ้าจะให้เขามื้อละ4-5สอบบ่ได้ซื้อข้าวกันกิน
เกี่ยวหญ้ารับจ้าง
โดยขายสอบมัน15,000
อ๋อนึกว่าเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายเจ้าของบ่แม่นเนาะ
บ่มี
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าขายมื้อละสอบละ15นะสอบหนึ่ง
ซื้อข้าวกินบ่
แม่นแหละซื้อข้าวกิโลอันนี้ก็ยังซื้อข้าวมานำนี่
โอ
ซื้อข้าวมานำ
โดย้ ขายแล้วแต่ละมื้อก็เก็บหยังเก็บไปขายแล้วก็ซื้อข้าวมานำ
โอ้มื้อหนึ่งจะซื้อได้จักโล
แล้วเนี่ยแบบเพิ่นบางมื้อก็ได้อยู่2-3โลมื้อลางเทื่อก็มื้อละโล2โล
อัน โดย
อิงตามเราหาเงินได้หลายก็ซื้อหลาย
แต่ออกหาคู่มื้อ
คือมื้อก็ในมื้อใดเขามีกินเราก็บ่ไปบางเทื่อเรามื้อก็พักผ่อน
อ๋อ
พักผ่อนก็อยู่เรือนนั่นแหละปลูกผักปลูกหญ้าแหละ
อ๋อ
อยู่ในเรือนในชานเบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่เรือน
โดยได้เท่าใดมื้อนี้ไปขายใบกะเพราน่ะเขาให้
ได้50,000
โอ้ได้50,000
โดย
เจ้าปลูกบ่หรือว่า
บ่ไปเก็บเอาอยู่นี่น้ำเด้อ่างน้ำประปา
โอ้เขาบ่ให้บ่ไปเก็บแบบน่ะ
บ่แหละมันบ่มี
ยันว่าเขาห้ามเขาห่วงยันเขาปลูกไว้อีก
บ่มันเปิดปลูกเองมันกับนะมันออกเองมัน
โอ้มันเกิดเองแล้วเราไปเก็บมาขายแม่ค้า
โดย มื้ออื่นก็ไปเก็บอีก <laughs> ไปคุมื้อนะไป
เก็บแต่ใบกะเพราน่ะบ่
โดยเพราะว่ามื้ออื่นไปขายให้เจนกเด้
โอ
อาหารใหญ่
้ เขาร้านอาหารเนาะที่เขาขายอาหารตามสั่ง
โดย
เออเจ้าร้านนั้นร้านน้ำตกน่ะบ่จักเนาะเออน้ำตก
เพิ่นน้ำตกหั่นแหละ บ่มีเงินก็เอาเงินก่อนก็ได้นำเราหาเฮา ขอแล้วเพิ่นก่อนก็ได้แล้วเก็บผักมาให้เพิ่น
โอ
ปลูกผักป้ลูกหญ้าอยู่เรือนก็มีหยังก็เก็บไปขาย
โดย
บางเทื่อก็หาหน่อไม้ไปขายหามีหอยก็เอาหอยไปขายส่ำเราเอาไปได้นั่นแหละ ในว่าผักหญ้าผักหญ้าผักมีเราเอาไปได้เราก็เอาไปหลายให้เพิ่น มันเมียนักให้ลูกไปนำ
โดยหากได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อยหน่อย
เฮ็ด
เฮ็ดคือกัน
โดย
เอ้า
หว่านเอา
โอ้นึกว่าเจ้าดำนาได้ซั่นบ่ก็ยัง
ดำบ่ได้ดอกคันลูกกาได้อยู่
<laughs> โทษเด้อขานี่เป็นอิหยังเอื้อย
<laughs> โดย ลดตับ
แต่เฮิงบ่
10 13 ปีบ่
โอ้เจ้าแบบว่าใช้ชีวิตแบบนี้มา13ปีแล้ว
โดยตะกี้ก็บ่ได้ย่างบ่ได้นั่งตลอดเก่งเอา
หากะมาย่างนี่ได้จักปีแล้วนี่
3-4 ปีนี่แหละ
โอ้
ตะกี้มันย่างไปก็แบบเฮาย้านเฮาบ่เคยย่างเนาะ
โดย
แล้วก็ นั่งเลาะไปก็บ่ได้ไปทางใดแล้วอยู่แต่ในเรือนนั่นแหละ
อันนี้คือแบบ มั่นใจแหละเนาะจังออกมาขนาดนี้เนาะ
โดย
แบบ
ไปกลางคืนหากินหาอยากก็ไป
เอ้าไปหาหยังอะ
หาหยัง
หากันกบกันเขียดนี่แหละแถวไร่ไห้นาแหละ
โอ ย
เอาแล้ว
<laughs> ไปได้เฉย
เราดูอะไรเนาะ
สู้
สู้
สู้ชีวิตอีหลี
ชีวิตอีหลี
คันเราบ่ไปบางเทื่อเราไปได้ก็ดีหั้นนะ
ขนาดเราบ่ได้เราบ่ครบ32ได้นี่ เรายังไปได้
บางเทื่อก็หาแยงเห็ดปวกส่งเห็ดปวกออกมา
อ๋อ
ลูกผู้ใหญ่อายุจักปีเลยเอ้ยหน่อย
นี่เด้ผู้นี้11ปี
อันนี้ผู้ใหญ่บ่นี่
แม่นแหละ
11 ปีบ่นี่
11 12ปีแล้ว
ซื้อแนวใดบ่คำ
เท่าลุยชื่อแท้เพิ่นผุสดี
เรียนหนังสืออยู่บ่
บัดยังบ่ได้เรียนว่าแต่เรียนปีนี้ก็ยังว่าบ่มีเงินมีคำนี่
โอ้
อ๋อ
ก็อดทาสิหาให้ซุเพิ่นนะเข้าโรงเรียนก็ได้กับน้องนะ เพิ่นทราบว่าบัดเฮาจากไปเขายังว่ามีความรู้หยังไคแน่
โดย41 12ปีเนาะ
โดย
อันนี้คือแบบเจอบังเอิญเจออยู่ข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เฮาก็ยังบ่เห็นเฮือนเห็นซานเพิ่น
เฮือนก็หลังบ่ใหญ่ดอกบ่
เฮือนก็หลังใหญ่อยู่บ่เอื้อย
หลังน้อยๆเฮือนไม้
บ่ซ้ำบ่หลังนี่เอื้อยบ่ซ้ำบ่
โอ้ยส่ำหลังไม้มันหัก มันแหละมันหลังตูบน้อยๆเอาม้างแต่เฮือนเก่ามาแต่บ้านมาเฮ็ด
อ๋อ
แต่กี้ก็อยู่ดงเห็นแล้วมาอยู่นำผัว
โอ้
มาอยู่นำเฮือนในลูก
เจ้าน่ะเป็นคนดงเห็นผู้บ่
แม่นแหละ
ถิ่นฐานมันเกิดอยู่ดงเห็นเนาะ
โดยแล้วมาอยู่นำลูกนำผัวอยู่ในนี้ย้ายม้างมาอยู่พี่ปลุกเฮือนก็ไปไหนเฮือนหลังเดียวแบบคือห้องเดียวง่ายๆบ่กะ
โดย โอ้ไม้ตอกของตานี่คือเฮือนเอามาแต่ดงเห็นพุ่น
แม่นแหละ
เฮือนเก่า
อ๋อ
เฮือนเก่าม้างมาเฮ็ด แต่มันก็หลายปีนี่เฮ็ดเฮือนอันเก่ามันก็มุนมันก็สิหักเลยแหละเฮือนก็ได้
โดย
จะสิอยู่ฮอดมื้อใดมันดอก
ผัวนี่คนนั่น
แกงกอก
บ้านอันนี้บ่หรือ
แกงกอกเฮานี้
อ๋อคนแกงกอก
แม่นแหละ
อ๋อ
มันก็
ผัวคนแกงกอกเมียนี่คนดงเห็นพี่น้องเอ้ย
แต่ย้ายมาอยู่พี่เนาะ
โดยย้ายมาอยู่นำพี่นำปู่นำย่าอยู่พี่บ่อนแต่กี้ว่าสิอยู่พุ่นแหละบัดมันบ่คักมันบ่แน่นำเอื้อยน้องเฮาบ่ถือกันเฮาก็มา
โทษเด้อ
โดย
พี่น้องเจ้าก็ ยังเบิดจุคุสุคนบ่
ยังนะเขาก็บ่สนใจดอก
บ่สนใจอีก
เขาก็อยู่แต่เขาเขามาเขาก็บางเทื่อเขามาหาอยู่หา
ขออนุญาตเอื้อยหน่อยพ่อแม่ยังอยู่บ่
พ่อแม่เสียได้20กว่าปีแล้ว
อ๋อ
แต่โดนแล้วเพิ่นเสียก็
โดย
แยกทางไปทางมันเนาะ
เพิ่นตายแหละ <laughs> เพิ่น
อันนี้เอื้อยหน่อยที่ว่ารถตำนี่อยู่ลาวเฮาบ่หรือไปตำอยู่ไสนี่
อยู่ลาวนี่แหละเฮ็ดเวียกในแคมทางเลขเก้านี่
เพิ่นรับผิดชอบอิหยังอยู่บ่นี่เพิ่นช่วยเหลือหยังอยู่บ่
ก็ พวกโยธาเพิ่นช่วยก็มีแต่2,500เหรียญ
โอ
แล้วก็เงินพวกรถตำน่ะก็มีแต่
้
2,000
50ล้านแต่กี้ก็200,000
อ๋อๆๆ
ก็200,000มันก็บ่คุ้มค่าได้ปัวกับตัวเองก็บ่พอเนาะ
โดยตอนนี้เบิดแล้วเงินจำนวนนั้น
โอ้เบิดแต่โดนเฮาปัวเฮาเอง
โดย
ว่าเพิ่นว่าไปโรงหมอก็ตัดขาตอนที่แรกก็70,000พุ่นหากพอเขาได้ 7,000อยู่หมุกไปตัดอยู่หมุก
โอ้ โดย
เพราะมันหมุนเบิดได้ซีนแถวอันนี้แบบบีแข้ง
โดย
กระดูกน้อยก็มันก็หักเบื้องนั้นมันก็ยังร้าวมันก็หัก
ตัดฮอดไสนี่เอื้อยหน่อย
บิดหัวเข่าขึ้นมานี่ค่ะนี่
โอ้วิดหัวเข่าเนาะ
มันบ่ได้มีหนังว่าความได้พี่คุ้งพี่ หนังมันเลอะออกแบบว่าเล็กทางบ่คือหยังเฮาก็บ่ฮู้นะ
โดย อ๋อก็รู้สึกยังมีความรู้สึกเจ็บจักหยังอยู่บ่
คันคนอื่นอยากจับมันเจ็บแต่เฮาจับเองมันแบบมันรู้สึกมันมึน
อ๋อ โอ
รถยัง
ธรรมดา
้
ชนกันนะ
รถเก๋งมันตีนแตกมันเหวี่ยงลงไปใส่ผู้นึงก็เสียพร้อม
โอ้
เจ้าของรถเขาก็ดี
เจ้าของรถมันก็บ่ได้เป็นหยังเด้ของรถแบบมันตีนแตกมันเหวี่ยงลงไปสัตว์อยู่เฮาลงเฮ็ดเวียกเลยนะ
อ๋อ โอ้สองคนผู้
อืม
ผู้หนึ่งน่ะเสียผู้หนึ่งขาขาด
เฮากับ ผู้หนึ่ง มันตัด เฮานั่นขาขาดก็บ่ได้ขาดกับหมองดอกแบบตีนก็ยังอยู่แต่ว่า
แต่หมู่เจ้าน่ะเสียคาที่เลย
รถตัดเครื่องก้นรถนั่นน่ะ
อืม
ก้นรถใหญ่
อ๋อ
มันปาดเลย
เป็นแต่อันเยืองอะไร
แบบจักสิแม่นเหล็กอันตัวของมันมีท่อเหล็กอันนั้นเด้เทกันเจือนนั้นเป็นสำนีเป็นว่าเป็นว่าเป็น้
โอ
เส้นเป็นเส้นเรียนของเทปูนตอนบ่ายๆเนาะ เฮาก็ยังเห็นมามือเราก็ยังขาดดึงเสื้อเฮาเมียนอยู่นี่แบบว่าสิแล่นปุ๊บ
โดย
โอ
กันหั้นนะ
้
ปุ๊บรถมันหาบ่ทันมันสูง
มือนี่ห้อยคาเสื้อเจ้าเลย ป๊าดโธ่
จับขึ้นมาบัดได้ยินในหูนี่เฮาบ่แนมเบิ่งเฮาหลับตาเมีย ซอยแน่ซอยคนตายน่ะเท่านั้นว่าสิซอยหยังคนตายซอยคนเจ็บมันติได้ยินว่าเจ็บเจ้าของบ่ลุกบ่ได้
อ๋อ
แต่มันบุไปบัดเดียวหั่น
เจ้าก็วูบคือกันอีก
บูหักบ่แต่ว่าบ่หลับบ่ไหลบ่แบบนั้นอีกมีแต่ได้ยินในหูมีสติเบิด
มีสติอยู่
แต่ว่าเอาขึ้นมานั่งตากแดดมันก็ แบบว่าตาเฮาก็ลายเนาะแบบเลือดมันออกลาย
โดย
อืม
มันขึ้นรถไปมันเจ็บอันนี้โหสิเว้าน่ะ ให้ ว่าเพิ่นก็เฮาว่าลูกผัวบ่อยู่นำเฮาก็บ่ได้อยู่เป็นคนอันนี้ลูกผัวเฮาฝากไว้อยู่เป็นจังไดก็อยู่นำกันหั้นน่ะ
อืม
ฮักแพงกันบ่ปะบ่ทิ้งเจ้า
อืม โดยแม่นอันนี้คืออยู่กันมานักว่าหลายปีแล้วเนาะกับผัวคนนี้เนาะ
ตั้งแต่เฮาเอาเพิ่นก็ได้ฮักได้2 ปี ได้2 ปีก็มาเป็นอันนี้ใส่แล้วก็มาอยู่
อ๋อ
อืม
นำกันก็ โอ้ย16 17 ปีแล้วบ่ อยู่นำกัน
16-17 ปี
ค่ะแต่เพิ่นบ่ปะบ่ทิ้ง
อืมแม่นๆๆ
ยามบ่มีก็สู้นำกันก็ยังคิด
ก็แม่นแหละก็ถือว่ายังดีได้แบบ เราบ่ปะบ่ถิ้มเลย
คันแน่ว่าบางคนก็เป็นหยังหน่อยหนึ่งเขาก็หนีจากเฮาแหละเฮาก็
แม่น
ทำใจก็สิบ่ได้นะคันเฮาเป็นหยังมาแต่ลูกผัวบ่อยู่นำเฮาอยู่นำเอื้อยน้องมันก็อยู่บ่ได้เฮาก็เฮาบ่ได้ชอบบ่หานี่ยังว่าลูกผัว มีหยังหาสู่กันกินกูมื้อก็
อืม
บางเทื่อหามาแบบนี้เฮาได้เงินก็ซื้อข้าวเมื่อ เหลือเมื่อก็ซื้อแนวกินแนวอยากเสีย
อ้าว และลูกนี่มาได้นำหลังอันเจ้าพิการบ่
บางเป็น แม่นแหละบางเป็นอันพิการแล้วนี่แหละ
โอ้ยังมาได้ลูกชอยสองคนพี่น้องเอ้ยเราก็ดี
คันบ่เอาลูกก็ย้านแบบเฮาเฒ่ามาเฮ็ดหยังบ่ได้ก็มีไผเบิ่งเฮาบัดสิตายหั้นนะ
โดยแต่ว่าสาธุบุญเนาะลูกออกมาแข็งแรงเบิดหั้นน่ะ
อืม
โดยก็มันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะคลอดอยู่เรือนเบิดสองคนน่ะ
โดย
โอ
อืม
เขาว่าคือบ่ไปโรงหมอนี่อุ๊ยอาย
้
<laughs> ย้านเข็มนี่อายนี่ว่า
โดย
ได้อยู่เรือนเบิดได้กับผัวและเมียเด้ เขาว่ามึงบ่เห็นไปมึงบ่ย้านบ่ก็ย้านอยู่หักแต่เฮาบ่เคยไปเฮาบ่ไป
อ๋อ
อยู่เรือนก็เลยก็ไกลหมู่แน่
อืมๆๆ
แบบอยู่สุดบ้านทางพี่
คือคุมื้อนี่ก็หาเงินซื้อข้าวเนาะ
โดย ซื้อข้าวซื้อแนวกินเสียเหตุบ้านการเมืองเพิ่นนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเฮ็ดเวียกบ้านการเมืองเนาะเวลาเพิ่นเก็บเนาะ
โดยส่วนหลายก็มีแต่สมาคมบ้านนั่นแหละเทื่อละ60ปลายมันก็ เพื่อหาสิได้เนาะจำนั้นก็บางมื้อก็บ่ได้หาปานนั้นเฮาก็
อื
ได้ก็สิ20
ม
30ก็พอได้ซื้อเกลือแป้งนัวแบบว่า
โดยลูกผู้น้อยนี่อยู่นำพ่อตอนนี้
โดยไปเล่นแล้วก็อยู่นำพ่อพ่อเจียหญ้าให้เขา
อ๋อ โดยๆๆ
ว่าอยากไปบ่ซันเด้อพาไปนี่เด้อเพิ่นว่า ไปแม่บ่มีเงินเลยว่าบ่มีก็ไปเบิ่งบ่ว่า
อื
หากบ่มาไปเล่นก่อนเลย
ม
ก็มีแต่อ้ายมานำ
อืมก็ยังว่ามีคนปากคนเว้านำเนาะไปย่างนำทาง
โดย พอได้ถือซอยกระตากระบุงหยังก็ให้มันหนักเฮาก็ถือบ่ได้เฮาก็ไปบ่ได้ หนักก็ได้อยู่มันหักเมื่อย
แม่นแต่ละมื้อนี่ไปกับลูกเนาะ
โดยบางเรื่องก็ไปผู้เดียวก็ทำมีแนวขายแนวแบบเบาๆนี่
อ๋อ
ส่วนหลายเฮาก็บางเทื่อเฮาบ่ได้หาแต่เรือนก็ออกมาหาแถวนอกแถวป่าแถวห้วยแถวหยัง
ได้แล้วก็เอาไปขายไปส่งเลย
โดย บางเทื่อก็บ่ได้ไปอยู่เรือน
เจ้าเข้าไปฮอดตลาดพู้นบ่นี่
บ่ได้เข้าฮอดตลาดแต่สี่แยกนั่นนี่ห้องหมอนี่
โอ้
ฮอดแต่หันมีหยังก็ขายหยังก็ฮอดแต่หันเบิดเพิ่นเอาซอยบางเทื่อก็ได้
โดย อ๋อ
เพิ่นก็ไปหากับ
บ่เคยเข้าฮอดตลาดจักเทื่อเนาะ
โดย เพิ่นก็ไปหากระปูหาหอยจีบเอางวนมาขายโลหนึ่ง25ก็ขายโลละ20
อืม
ใส่ถุงยางติดเป็นโลเป็นโลเลาะขาย
สู้ชีวิตอีหลีเนาะเจ้านี่ก็ดีเนาะ
โดย บ่สู้ไว้ได้มันบ่มีกินเอ้ยเนาะเขาก็บ่ได้วุ่นวายเฮาไผก็ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ
แม่น
คันว่าปู่ย่าป้าลุงเขาก็บ่มีเขาก็แฮ่งบ่วนแหละ
อื
คันเฮามีเขาก็ว่าลูกว่าหลานเพิ่นว่า
ม
อืม
โดย
ทุกมื้อนี้ก็อยู่ผัวและเมียหั้นแหละเจ็บเป็นก็คันว่าตายก็จะค่อยฮู้กันปู่ย่าป้าลุงก็ได้
อ๋อ
อืม
ปู่ย่าก็ยังบ่เอื้อยน้อย
ย่าก็ยังปู่ก็ยัง
โอ้ฮักแยะ
เพิ่นก็อยู่อุบลพู้นย่าก็
อ้าวย่าอยู่อุบล
โดยเพิ่นไปอยู่พุ่น
มันไปเฮ็ดเวียกบ่
ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล้วก็เอาผัวอยู่พุ่นเลย
อืม
ครอบครัวเพิ่นเพิ่นก็มาเบิ่งเฮาซอยเฮาหลายเฮาก็บ่อยากซอยเพิ่นเพิ่นก็เฒ่าแล้ว เฮาพอหาได้เฮาก็หาไปก่อน
แม่นแหละเนาะ
คันเฮาว่านอกจากเฮาเจ็บเป็นอีนี้เพิ่นเฮาไปทางใดหาบ่ได้เฮาจะค่อยเพิ่งเพิ่น
อืม โดยๆๆ
เฮาเป็นคนในนั้นในครอบครัวผัวและเมีย
อืม
ข้าวน้ำความกินบ่มีนี่ว่าสิไปขอนำเอื้อยน้องปู่ย่าป้าลุง ผัวเฮาบ่ไปแล้ว
อ้าว <chuckles> บ่
เราไปหยัง
อดบ่
บ่อดหาเอา
บ่ไปอีกบ่ยอมไปเนาะ
บ่ยอมไปว่าไปขอในเฮ้ยในนั้นนี่ป้ายานสาวน่ะบ่าวเฮ้อนอกจากเพิ่
เออ
อืม
นมาเพิ่นให้แล้วเอา ผัวเฮา นอกจากเจ็บเป็นเฮาหาบ่ได้แล้วจะค่อยไปพึ่ง เฮามีเหือมีแฮงหากินเองได้ก็หา ไปขอกินแต่น้ำเพิ่นหลายเพิ่นก็ บ่ให้บางเทื่อเพิ่นก็เว้าใส่ให้แล้วเราว่าบ่อายนะเราว่าฮะ ก็พออยู่พอสู้ไปก็สู้ไป
แม่น แม่นเพิ่นเว้าแบบนี้แล้วก็คิดเลยเนาะ
โดย โดย
ก็อายแน่แหละ
พอได้อยู่นำแต่นำลูกนี่แหละคู่มื้อนี่ก็ได้ แต่ว่าบ่มีเงินมีคำเข้าโรงเรียนจังได๋คืออุกใจอยู่เฮาก็
11 12ปีแล้วยังบ่ได้เข้าโรงเรียนจักเทื่อบ่
บ่
โอ
บ่เคยเข้าจัก้เทื่อ
เนาะ บ่ย้อนบ่มีเงินมีคำนี่แหละ
อ๋อ
ลูกก็สิเป็นกึกเป็นใบ้ซื่อแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
จังว่าปีนี้สิเอาเขาว่าอดสาเอาซะบ่มีหยังก็ได้ว่า
แพงอยู่บ่ค่าเข้าโรงเรียนนี่ก็ดิ
ก็ 100,000บ่คือ150,000นี่แหละผู้หนึ่งผู้นี้
อ๋อค่าลงทะเบียนเนาะ
โดย
ค่าจดแบบเข้าโรงเรียนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ค่าเสียธรรมเนียมอ้ายเพิ่นโรงเรียนเพิ่นนั่นแหละ
ค่าธรรมเนียม
ค่าซ่อมแซม
โดย
อันนี้คือค่าธรรมเนียมบ่เกี่ยวกับซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องเรียนนี่เดะนี่อันนี้ต้อง
เพิ่นสิว่า นั่นแหละโรงเรียนเพิ่นสิบอกว่าค่าซ่อมแซมบำรุง เพิ่นสิว่ามันนี่
ค่าแบบเข้าโรงเรียนค่าบัญชีเพิ่นว่าค่าปึ้มค่าซอเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อืม
<laughs>
ระวังแก้วได้ลูก
อืม
ดื้อเนี่ยแบบบ่เข้าเรียนพ่อแม่ว่าหยังก็เถียง ไปลิ้นบางมื้อก็
แม่น
แนวนี้บ่
ค่ำมื้อ ค่ำแล้วค่อยมาบางทีก็กินข้าวแล้วก็มา
ต้อง เอาไปโรงเรียนเนาะให้
ในครูดัด
นายครู
ให้เพิ่นมีความรู้ไป
อบ แม่น
อบรม
หมู่
อบรม
สั่งสอน
บางคนก็อยากให้ไปบวชบวชแล้วก็เรียนนำแน่เพิ่นก็บ่ไปเพิ่นก็อยากอยู่แถวก็
บ่มัก
บ่มักเนาะใจบ่มัก
ใจบ่มักเด้
แบบว่าย้าน หลายๆคนเป็นนั้นย้านอายคือเห็นเป็นนี่แหละ
แน่ ไปโรงเรียนเด้ซะเขาสิไปติเอื้อย
ก็ไปหมู่คู่ก็หลายเนาะใน
โง่
อ๋
บ้านก็หลายแบบ
เด้
อ
มันเขารู้จักกันแน่แหละ
อืม
แต่รถในแรกก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นก่อนนั่นแหละย่างไปย่างมาแล้วบ่มีรถ
เลย
รถรางก็บ่มีก็ย่างไปส่ง
ไกลบ่โรงเรียนนะ
นักหนึ่ง
โอ
ขึ้นมาขึ้นบ้านด้นคุณไปเลย เรื่องปัจจุบันดนคอยใต้
ผู้หญิงแกร่ง สู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย
สู้ชีวิตคือ
เลย ถ้าเมื่อใดเจ็บเป็นนี่ก็บ่ได้ไปหาเงินหาคำซื้อข้าวนะมันน่ะผัวหาก่อน หาผัวก็ส่วนหลายก็หาก็เสียสมาคมหั่นแหละ บ่มีเพิ่นก็ไปเอานำเขาก่อนเกี่ยวหญ้าเกี่ยวคา
ข้าวนี่บ่กุ้มกินเลยบ่เฮ็ดนานี่
เขามันก็บ่ได้หลายเขาก็ได้
อ๋อ
ได้10ปลายสอบ ปลายสอบมันก็มีกินแน่ขายแน่ใส่หนี้หันนี่แหละนี่แหละ
โดย
มันก็บ่กุ้ม
แต่นี่ก็สิน
แม่นแหละค่าปุ๋ยค่านั่นก็ยัง7-8แสนแหละสอบหนึ่งก็ได้
แม่นนั่นแหละ
นาก็บ่หลายนะ
นาก็บ่หลาย
เฮ็ดมันเฮ็ดนาหว่านนี่เนาะ
นาบ่นาว่ามีแต่หาปุ๋ยบ่ได้ใส่บัดนี้บางเทื่อก็ปีกายนี่ก็บ่ได้ใส่ปีซืนนี่ก็ใส่อยู่กับ ฝนตกมาเบิด
น้ำไปหมด
<laughs> บ่ได้ใส่คำตามนี้ก็บ่ทำมามันก็หว่านปุ๋ยแล้วเพิ่นก็ตก
อืม ตัวมื่นตีนได้บาดนี้
อันเฮ็ดหน้าแต่ละปีนี่ได้จักซอบ
ได้20ปลาย30ก็ได้มาใส่ปุ๋ยแล้วก็คันเฮาดำเอาหา30
โอ้
30ปลาย
มาได้เบิ่งเท่านั่งที่ประเมิน
เออ เอาคันฮอด30ก็กุ้มเลยซั่นเนาะ
เฮาก็คันว่าเฮาใส่ปุ๋ย
คันฮอดสัก 30
คันใส่ปุ๋ยแล้วบ่
2สอบหรือว่าสอบหนึ่งเฮาบัดเสียค่าปุ๋ยค่านั่นให้เขาอีกหั้นนะ
คัน
บัดเช่ารถเช่าลางเขาอีกแน่คันเฮาเฮ็ดนี่คันเฮาดำบัด
อืม
มันก็เลยเบิดนำตัวนี้เนาะ
คันเฮาบ่เอารถหั้นนะหว่านเอามันก็บ่เปลืองหลาย เฮาหว่านไถแล้วก็ให้เขาหว่านให้ก็ประมาณนั่นๆๆๆตกลงหั่นโอ๊ยแก้วหลายแท้หั่นเด้ ดื้อเลยเด้อเจ้าเด้อ เป็นแม่นหยังเมื่อก่อนข่อยซะ นั่น เงินน่ะบ่เป็นเหี้ยแล้วบ่เงินไปได้20 บาทเขาให้เพิ่น ดื้อบ่ได้อยู่หม้องเก่าอยู่เฮือนก็ได้นี่ไปหันไปนี่ เบิด
กับน้องบ่ไปนำกันบ่
โอ้ยไปนำกันยังอยู่นำกันก็ยังบ่ถือกินข้าวยังบ่ถือกัน
โอ้
หักน้องหันแพงแพงเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะบ่แพงหันน้อง
โอ้โอ้ครับ บัดไปเข้านี่จะไปเข้านำกันบ่โรงเรียนน่ะ
โดย เอาไปนำกันเขาเบิ่งกันไปก่อนว่า
ผู้ชายเบิดสองเนาะ
ผู้หญิงผู้น้อง
มีคนหนึ่ง
เออผู้หญิงคนหนึ่ง
โดย
เอาอีกแล้ว
แล้วก็มีลูกสาวกับลูกชายทีนี้
โดยเพราะว่าบัดสิตายผู้หนึ่ง
อืม
พอแล้วเนาะอุ๊ย
โดย ผู้หนึ่งบ่เบิ่งกับผู้หนึ่งเบิ่งหยังวะ
โดยแม่นแหละคันผู้ชายบ่ได้บ่เบิ่งก็ผู้หญิงเบิ่งเนาะ
พอแล้วบ่เจ้า
อันได้ลูกนะ
แม่น
พอแล้ว
อ๋อ
สองคนเนี่ยพอแล้วเอาหลายกับค้านเลี้ยงเขาคันจำนี่
เอาเราถามอายุแล้วล่ะบ่นี่
บ่
อายุก็36 ปี
เออ
37 ปีนี่แหละ
36 37ผัวเจ้าก็รุ่นเดียวกันบ่เอื้อย
อุ้ยมึนเด้
บ่40 ปลาย 45
อ๋อผัวรุ่นอ้ายเนาะ
46 นี่แหละโดย
เนาะบ่าวรุ่นอ้ายแล้ว
<laughs>
ผัวรุ่นอ้าย
แล้วก็48 46 47นี่แหละล่ะ
โดยไร่นาที่เฮ็ดอยู่นี่เป็นของผัวบ่หรือของเมียเอื้อย
มูลย่านะเพิ่นไปกรุงเทพแล้วให้เพิ่นให้เฮ็ดให้
มูลย่า เพิ่นปันให้แล้วบ่หรือว่าให้เฮ็ดซื่อๆ
เฮ็ดซื่อๆเพราะว่าจุเฮาบ่เป็นนาเฮาแบบว่ามูลแบบว่า น้าสาวน้าบ่าวเพิ่นน่ะนะแบบเพิ่นไปกรุงเทพแล้วเฮามีแต่เฮ็ดเสียใบตาดินเอา
อ๋อ
เสียภาษี
เสียภาษีเอาแต่ละปีแต่ละปีหั้นแหละ
แม่นๆๆโดยเสียภาษีเนาะ
ค่าไร่ค่านาเพิ่นก็บ่ได้เอานำเฮา
อ๋อ
ก็นั่นก็ในเรือนก็ดินเรือนก็เพิ่นดินเฮาเอง พอแต่ว่าแต่บ่มีเรือนอยู่หั้นแหละเรือนก็หลังน้อยๆจักมื้อใดมันสิล้มทับ <laughs> โดย
เรือนก็ดี
เงิน
ตารางก็วิดหัวอยู่ติ
บ่แล้วของเพียงกับขี้ดินเลยส่ำ
โอ้
ต่ำ
เรือนบ่มีตารางเนาะเอาง่ายๆซะ
ๆโดย เงินติดกับขี้ดินเลยแล้วก็
เรือนติดขี้ดินเลยเรือนต่ำพี่น้อง
พอได้ พอดีว่าส่ำแค่นะส่ำนี้แหละเลาะเข้าไปก็บ่ได้หมดแดงไฟ
โดย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่เอื้อย
เลี้ยงแต่ไก่
อืม
ไก่กับมันตายภาคเบิดแล้วก็ ยังบ่หลายยังสองโตอยู่เดี๋ยวนี้
โดยไก่ตายภาคเบิด
โดย
บาดนี้หลังจากไปส่ง ใบกะเพราเขาแล้วก็สิเมือบ่บาดนี้
โดย
เมือแล้วสิไปหาหยังต่อหรือว่าเมือพักผ่อนบัดนี้
เมื่อหาเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายให้ลูกให้เต้ากินแหละนึ่งข้าว้นึ่งน้ำเฮ็ดให้เขากิน
โอ นึกว่าไปหาผักหาหญ้ามาไว้ส่งเขาอีกมื้ออื่นแนวนี้
บ่แหละมีแต่เอามื้ออื่นแล้วมาตัดเอาแล้วก็ค่ำมามาส่งให้แบบนี้แหละ
อืม
แต่เฮาบอกเขาแม่นว่ายามมื้อแลงหามาบางเทื่อคันว่ามื้ออื่นไปส่งเขานี่เฮาต้องไปตัดแต่มื้อนี้แหละไปส่งเขากลางยามมื้อเช้าแต่เช้า
โดย
คือร้านอาหารเจนกแล้วบัดมื้อวันจันทร์แล้วเปิดร้านมื้ออื่นวันอาทิตย์เด้เนาะ
อ๋อวันอาทิตย์นี่เพิ่นหยุดบ่
เพิ่นหยุดมื้อวันอาทิตย์
อ๋อ
เพิ่นหยุดแล้วเฮาก็
หยุดทุกวันอาทิตย์เนาะ
โดยมีแต่เฮาไปตัดวันอาทิตย์วันจันทร์แต่เช้าไปส่งให้เพิ่น
อ๋อ
แบบนั้นน่ะ
ตอนเช้าก็ออกมาแต่เช้าย่างมางอบๆเลยมา
ย่างมาแหละผู้ใดบางเทื่อเขากายออกมาเขานั่น ต้นเขาก็สอดมา บางเทื่อก็มาส่งให้
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคนสู้ชีวิตแบบนี้ น่าสิมีรางวัลให้เพิ่นอยู่เดะผู้หลักผู้ใหญ่ก็แบบมีต้นทุนให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นให้เพิ่นได้ตั้งโตเนาะ
อันนี้ก็ดี ให้เพิ่นได้ตั้งตนตั้งโตเนาะลูกก็อยากเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะ ข้าวก็ซื้อกินหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเราก็ดี เนาะ
ทุกอย่างคะแนนเฮาบ่มีคันมา
ทุก ยากทุกอย่าง
ที่ว่าซื้อเป็นสิ่งที่ว่าเฮาบ่เฮ็ดบ่ได้คือเป็นนัวบักพริกปลาแดกในเรือนนั่นแหละที่ว่าหาได้เฮาเหลือใช้เฮาก็ซื้อ
โดย ผักหญ้าคาคิงนี่ก็ปลูกอยู่บ่เอื้อยในเรือนก็นี่ปลูกคือกันเนาะ
ปลูก โดย
<coughs> อืม
บั ຫຸງເຮືອນໜໍ່ໄມ້ ສ່ວນຫຼາຍກໍໜໍ່ໄມ້ເດ້ ໃນເຮືອນກໍສັບໄປຂາຍເລີຍ
ໂອ້
ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ຂາຍກໍເອົາມ້ຽນເຮັດກິນ.
ພໍໄດ້ຂາຍເນາະ ໜໍ່ໄມ້ກໍດີເນາະ.
ໂດຍ. ບໍ່ເອົາໃນສວນເອງກໍໄປເອົາໃນດິນຫຍ້າໃນພາກທາງເຮືອນເນາະ.
ໂອ້ຍ ສົ່ງວ່າ ສົ່ງຄືເຮັດແນວນັ້ນ ສົ່ງຫັ້ນນະ.
ບໍ່ມີ ມັດເອົາ.
ມັດຫຍຸ້ມເອົາຫົວຊົງຫັ້ນນະ.
ສົ່ງກໍມັດຫຍຸ້ມ.
ອັນຫຍັງກໍເກັບມັດເອົາ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວລາວກໍບໍ່ມີຫຍັງແຫຼະເນາະ ຊິໃຫ້ເພິ່ນ
ນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈ
ນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ. ໃສ່ແລ້ວ
ໃສ່
ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆໆ ບັງເອີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເຈີກັນໃນຂ້າງທາງ ອັນນີ້ກໍດີເນາະ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳມັນ.
ກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນ 40,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນ 40,000 ກີບ.
ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ
ນ້ຳໃຈເນາະ.
ທຸກຄົນໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ ໂດຍ ໃຜກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຄ້ຳຄູນຫາຮັ່ງຫາມີໃຫ້ພວກເຈົ້າ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ.
ເປັນນ້ຳໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າກໍຄືກັນ.
ກໍສ່ຳຕໍ່ຊີວິດຂອງເຮົາໄປອີກ ເພາະວ່າເງິນຊິ 60,000 ກໍຊື້ເຂົ້າສົມມຸດ 2 ໂລເນາະ.
ໄດ້ 2 ໂລບໍ່?
15 ແມ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນຊື້ໂລໜຶ່ງກໍ 15,000.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສູ້ໆ ເອື້ອຍ ສູ້ໆ.
4 ໂລເນາະ.
ຊີວິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນັ້ນເຮົາກໍບໍ່ຊື້ເບິດ ຈົ່ງມ້ຽນຊື້ແນວກິນແນວຢາກຫັ້ນນະ ຊື້ ໂດຍ ເພື່ອຢູ່ເຮືອນອີກວ່າ.
ອ່ະ ບາດນີ້ກໍ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ເດີນທາງດ້ວຍຄວາມປອດໄພເດີ ເບິດທຸກຄົນ.
ສາທຸ
ສາທຸ.
ເຈົ້າກໍຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ໂດຍ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງຄືກັນ.
ໂດຍ.
ເຖິງຮ່າງກາຍເຮົາຊິບໍ່ສົມບູນ ແຕ່ວ່າໃຈເຮົານີ້ເກີນຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ສູ້ເອື້ອຍ ສູ້.
ສູ້ໄປ ບາງເທື່ອຈົນຍ່າງບໍ່ເປັນກໍເຊົາເມື່ອຍເມືອ ລົ້ມນີ້ກໍຫົວເຂົ່າ.
ເຄີຍລົ້ມອີກບໍ່?
ລົ້ມ.
ບາດມັນຜິດພາດເນາະ.
ເອີ ເຕະບັກຫີນຕາມແລ້ວ ຂວາ ໃຄແຕ່ບໍ່ຖືມີດ ແຕ່ເກົ່າຖືມີດ ຄ່ຳມາແລ້ວເຮົາຍ່າງເມືອ ເຮົາຖືມີດ.
ຖືໄປເຮັດຫຍັງມີດນະ?
ເອົາປ້ອງກັນໂຕເຮົາ.
ອໍ
ງໍນີ້
ປ້ອງກັນອີກ.
ອ້າວ ຂອງມັນຢາເຮົາຂອງຜ່າພາສາເມືອ.
ໂອ້
ເມືອລະທາງນີ້ເມືອແຕ່ອອກຈາກດົງໜອງຂຸນເນາະ ແລ້ວກໍອອກເພື່ອຊິໂຄ້ງຮອດເຮືອນກໍເປັນຫຼັກປາຍ ໂດຍ ສອງຫຼັກ ໂດຍ ກໍຍ່າງ ມື້ນັ້ນບັດບໍ່ໄດ້ຖືໄຟ ບັດມື້ຖືໄຟບັດລົ້ມ ບັດມື້ບໍ່ຖືໄຟບັດບໍ່ລົ້ມ.
ໂອ້
ບັດແຕ່ເກົ່ານະຖືໃສ່ມືເບິ່ງນີ້ມຽດ ມື້ນັ້ນແຫຼະ ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກໍຢ່າວ່າ ຖືເອົາແຕ່ໄມ້ແລ້ວກໍຍ່າງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມິດພາສາໄປໜ້ອຍດຽວນັ້ນກໍເລາະເກາະກຽກມາເບິ່ງເຈົ້າຂອງວ່າ ຄືວ່າຊິໝຸນເບິດອັນນີ້ ແຂນຖູແຂນດິນ.
ບໍ່ແມ່ນມີແນວສຸກບໍ່? ເຈົ້າວ່າເຂົາຢາກຫຍອກບໍ່ຈັກ.
ຢ້ານແທ້ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຖາມບໍ່ ເພິ່ນຖາມ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໄປ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສູ້ເພື່ອກັນ ສູ້ ໃຜກໍໄດ້ ໂດຍ.
ລຸກ ລຸກ ລຸກ
ລຸກຍາກ
ເອົາມາ
ນັ້ນນັ່ງເບິ່ງລະຈ້ະ ເອີ
ກະເປົາເຮັດແນວໃດບາດນີ້ ຊິໄດ້ກົ້ມມາອີກບໍ່?
ເອີ ກົ້ມ
ກໍກົ້ມເອົາອີກແລ້ວເຫລອ?
ບ່າວຈ່ອຍ ເອົາຂຶ້ນໃຫ້ລາວ ເບິ່ງເດີ ເງິນເຫຍໄດ້ໃນຖົງຫັ້ນ.
ເງິນອັນນັ້ນອອກໄດ້ຫະ.
ໂດຍ.
ມີເຫຍຍັດໄວ້ດີ
ພີ່ເຈົ້າຫັນໜ້າມາພີ້ເດີ ຊິຖ່າຍຮູບອັນນີ້.
ໃຫ້ລາວພາຍກະເປົາກ່ອນ ໜັກຈະມີກະເປົາກໍໄດ້.
ເອົາເຂົ້າ ເຂົ້າ ດຽວກັບຂະໜົມເພິ່ນເອົາໃຫ້.
ລຽວເບິ່ງກ່ອນ.
คนพิการแต่ว่าใจไม่พิการพี่น้อง ไป สู้ๆ เอื้อย โดย ใจสู้
โอเคพี่น้อง จบคลิป
โดย โดย
ครอบຄົວເຮົາຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປ
ໄປ ເມືອ ເມືອ ເດີນທາງປອດໄພ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຄືກັນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນກັບຜູ້ຊົມເດີ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.